ก็สวัสดีด้วยนะครับท่านผู้ชม
วันนี้เราพบกับช่องอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ใช่วันนี้มาพบกับช่องอะไรเอ่ยทุกคนผมให้ถ่าย ช่องอะไรนะ
และตอน
L นำหน้า
นี้ค่ะช่อง
กับช่อง P I นำหน้านะ P อะไรนำหน้า ว่าแต่สไปเดอร์แมนอีกคนหนึ่งมันหายไปไหนนะว้ายเอื้อ
PNDWNN 100
นี่ไง ลูฟี่ทุกคนนี่ชื่อลูฟี่นะ
ถ้าจำไม่ได้ผมจะตกไปนะ
ลูฟี่แนะนำตัวหน่อยสวัสดีฮะ เอาล่ะนี่คือคนที่ชื่อลูฟี่อ้าวผมตกแล้ว ลูฟี่เขาอาจจะเสียงแหลมหน่อยนะทุกคน
เขาจะเสียงหวานไปไหม
เพราะว่าเขา
เสียงแหลมเหมือนกับ
ชอบกินอะไรไม่รู้
ชอบกิน ชอบกิน อ๋อชอบกินสกุชชี่ไม่ชอบกินเป็ดชอบกินเป็ด
เฮ้ยคนบ้านไหนชอบกินสกุชชี่
ก็สไปเดอร์แมนไง
แนะนำตัวหน่อยนึง สวัสดีครับผมชื่อลูฟี่ _125882 แนะนำตัวได้เก่งมากเลยนั่นหน่อย ทุกคนผมได้จังหวะแล้ว
เพลงเติม
คน ทุกคนดูนี่นะ
ใช่
เฮ้ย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 
เนี่ยตกเลย
แตกหนึ่งไอ้แตกสอง
เพลงเดิมเดิม
ที่จริงเขาชื่อจิมมี่นะทุกคนหรือว่าจิมขี้
ใครเหรอ
อ้าวก็ไอ้สไปเดอร์แมนกล้ามโตนั่นเลยชื่อมันชื่อจิมขี้
จิม ทำไมชื่อมันดูแปลกประหลาดจังจิมชี่
มันไม่แปลกหรอกจิ้มขี้อ่ะ เพราะมันชอบจิ้มขี้
โอ้จิมชี่แปลกจังเลย ถ้ามันชอบกินขี้
จิ้มขี้เว้ยไม่ใช่กินขี้ ทุกคนมันดูแปลกๆนะมันดูไม่ตกสักที ว้ายไม่ตกตกเลย
ตอนนี้ก็
ได้ตามคำขอ
ได้ตามคำขอ ได้ตามคำขอ
คำขออะไรล่ะคำขอ ทุกคนเพื่อนผมพูดไม่ซัดเลยอ่ะใช่ไหม
ได้ตาม ใช่
ใช่อะไรล่ะ ทุกคนลองหันไปดูตรงนู้นนะ
แม่ใครส่งมา
เพื่อนผมจะตาย
ป้าเหรอ
ทุกคนดูเพื่อนผมกำลังจะตายแล้วดูนะ เฮ้ยเพื่อนผมไม่ตายว่ะดวงชัดๆเลยเนี่ย
ฮัลโหล พี่น้อยเนี่ย
โอ้โห
ใช่
เฮ้ยเขาไม่ตายได้ทีอ่ะท่านผู้ชม
แต่
ผมจะภาวนาให้เขาตาย ตายเถอะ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 โอ้โห เขาน่าจะดูแข็งแกร่งนะ
ใครมาด่ารอบแรก ใครมาด่าก่อนรอบหน้าขอให้ตายก่อนคนแรก ระเบิดเหรอ
แล้วเห็นเป็นไรล่ะก็ดูเอาเองสิ เว้ย
นิวเคลียร์
อุ้ย
มันจะเป็น
อุ้ยท่านผู้ชมต้นกล้าอ่ะ
10 บาท 5 บาท 5 บาทเดียว
ทุกคนมันไม่ตายสักทีอ่ะไอ้สไปเดอร์แมนนี่มันแข็งแกร่งเกินไปอ่ะ ทุกคนได้ยินที่ผมพูดนะ อันนี้คือต้นกล้านะต้นกล้าเป็น ลูกน้องเก่งๆคนหนึ่งอ่ะ
ทง โว้วโว้วโว้ว แกบอกว่าเสร็จแล้วกำลังจะมา
เขาส่งอะไรมาเลย สวัสดีฮะ เหมือนต้นกล้ารู้แล้วว่าผมถ่ายคลิปอยู่นะ แล้วผมดูก่อนอู้ตอนนี้ถ่ายมา4 นาทีแล้ว
4 นาที
ผมกลัวมากเลยนะ
จบ
แป๊บนึงนะท่านผู้ชม
เฮ้อ ฮ่า จบ
ตายกันหมดเลย
ตบเลยตบมี12วัยเลย
ตบแกจะตบฉันอย่างนั้นเหรอ
ตบสิ
แกอยู่แล้วล่ะแกมาสิแกจะตบฉัน แกเป็นรอดหรอก เอโอเอโอเอโอ เอโอเอโอเอโอ เอ็กโอเอ็กโอ โดนทับทันทีครับ
เป็นไง
แหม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 
มาแล้ว
กันจูอยู่เลย
แล้วแบบทำไมไม่เห็นมีเลยร้อนไล่ตกเลยยัง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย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 โอ้ย EP นี้ผมมีแต่ตายมีแต่ตาย
มิสเตอร์ตาย
เออ เอ็งพูดถูก มิสเตอร์ตาย มิสเตอร์ปื๊ด ทุกคนรู้จักไหมมิสเตอร์ปื๊ด
ตอนเนี้ย ต้นกล้ามันเล่นเป็นนะเปล่าอ่ะ
แบตผมเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
ต้นกล้ามันเล่นเป็น
65 มันเล่นไม่เป็นหรอก
ต้นกล้าเล่น
ทุกคนพีชีพ
พี่
ไปก่อนเด้อ เอ้า ก็บอกให้พีชีพไม่ใช่เหรอ เออพีชีพตามเมื่อไหร่วะ บาย
ไป
แบตผมเหลือประมาณ56
แล้วหนู พี่ใส่ไปเลย
ดูไม่ค่อยชัดเลย
โยนมาเลยโยนเลยโยนมาใส่มิสเตอร์ตายก่อน
แกว่าฉันเป็นนูบอย่างนั้นเหรอฮะ เออคนมันเป็นนูบแล้วมันผิดตรงไหนอะ โดนไปเลยรถบรรทุก
คนเป็นรู้มันเก่งเขินตั้งเยอะ
ไอ้สลามผม ไงดี
ไม่ตัดไง
เรียบร้อยแตกไปแล้วครับคนหนึ่ง
ที่เหลือเจ้า จิมกี้ ว้า
พี่เขาตายแล้วครับ
ไปวางไปวาง ไปเต้งไปเต้งไปวางสองคน
ใครโทรมา พี่โม ฮัลโหล อะไรนะ
ท่านผู้ชม ดูนี่นะ ผมบอกเลยว่าผมโคตรสบายอ่ะเพราะจิ้มขี้มันเล่นไม่เป็น เนี่ยผมสบายจริงๆเนี่ยดูเนี่ยสบาย
ไม่นาไปอยู่ที่ไหน
งั้นจบที่เท่านี้นะท่านผู้ชมบ๊ายบาย